แดกเหล้ากันจนต้องเขียนชื่อของใครของมันไว้ที่ขวด
สุดท้ายก็แดกด้วยกันอยู่ดี
ทำทำไมทำทำไม
เออ แล้วตอนหลังๆนี่เริ่มขี้เกียจ
คือแบบแดกเหล้าโซดาน้ำโซดาโค้ก
ก็ชงใส่เท้า
แล้วความมหัศจรรย์ของพวกมันคืออะไร
กูชงเหี้ยอะไรแม่งก็แดกได้หมด
อันนี้ไม่น่าเรียกมหัศจรรย์
น่าเรียกจันไร
สูตรนี้ที่ชงใส่เท้า
KIMTON หนึ่งแบน
โค้กสองขวด
โซดาหนึ่งขวด
น้ำมะนาวสามสิบมิลลิลิตร
เกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัว
อันนี้ขาดได้ไงล่ะ KIMTON นี่เป็นเบรนดี้ที่กลิ่นองุ่นมาแบบชัดมาก
มึง ชัดแบบชัดเจนเลย
หอม
กลิ่นชัด
รสชาติดี
องุ่นนี่มาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
และเคยเทียบกับบรั่นดีที่ขายดีตามท้องตลาดนะ
คนละเรื่อง
แบบคนละเรื่องเลย
อันนั้นเป็นบรั่นดีที่ปรุงแต่ง
แต่ KIMTON นี่คือองุ่นแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเทียบกันช็อตต่อช็อตนี่คือต่างกันมาก
แบบเห็นได้ชัด
KIMTON นี่คือชนะเลย
ไม่ต้องเชื่อก็ได้
ไปลองเอง
ถ้าไม่รู้จะไปลองที่ไหน
มาร้านพี่
ร้านบาร์เบิ้มอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีทั้งสองสาขา
เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุด
เบื่อเงาเงา
แวะมาหาเราได้นะ
อยากหนุกหนานอยากตี
แวะมาที่บาร์เบิ้ม
แล้วมาลองบรั่นดี KIMTON
อยากให้ได้รู้รสชาติบรั่นดีแท้ๆมันดีแค่ไหน
ลองเปิดใจดู
จะได้รู้ว่า KIMTON ของดีจริง
แล้วเจอกันค่ะ